ไปโรงแรมผมบอกไม่ไหวนะ <laughs> ผมพักที่รถเลยดีกว่าหาไฟเสียบให้ผม
อืม
มัน เราแล้วเราจะได้ทำความสะอาดอะไรข้างในก็ได้
อืมแล้วมีลูกน้องไหมพี่มีลูกน้องมาไหม
ไม่มีคนเดียวเลย
โอ้รถพี่เอง
รถเจ้านาย
อ๋อนึกว่าเขาเหมารถพี่เองอืม
โอ้โหครับผมมีรถผมไม่ต้อง
อยู่นนทบุรีนะ
ครับ
อืม
ตาตาย
นี่ไม่ได้ใช้ความเร็วนะเราไป
ครับไม่เร็ว
แต่ตอนกลับอะต้องใช้ความเร็ว
ตอนกลับก็ส่วนตัวแล้วเราไม่เกี่ยวกับใครแล้วกลับคนเดียวแล้ว
อะไร
เร็วไม่เร็วก็เรื่องของเราแล้ว
เพราะตอนกลับเขานั่งรถอื่นแล้ว
นี่รถเรากลับ
อืมเนี่ยคันนี้เหรอสามศูนย์เนี่ยรถ รถตูนเหรอ อืม
เนี่ยกันนั้นเราไป
เหรอเออใช่ใช่เขาเขียนไว้นะ
เหมือนกัน นั่งบอกว่าจอดที่ไหนก็เสียบปลั๊กไฟที่นั่น
อืมชาร์จไฟอย่างเดียว
น่าจะทำให้วิ่งยาวๆนะ
อืม
ต่อไปสบายเลย ไม่ต้องมีมลพิษ
อนาคตต่อไป
นี่วิ่งทิ้งจอดทิ้งจอดทิ้งก็ ปลั๊กไฟเสียบ
ต่อไปต้องมีแบตเตอรี่ไว้เปลี่ยน เอา
แพงอะที่บอก
ใช่ถ้าเกิดเขาพัฒนามีทุนถึงขนาดว่ามีแบตเตอรี่
แต่ที่จริงอะมันน่าจะทำแบบ
เวลาวิ่งไปแล้วพอ
ชาร์จแบบรถพวกนี้นะ
โมงครึ่งเหรอ
ใช่ไหมวิ่งไปมันก็น่าจะชาร์จได้นะ
ชาร์จได้ ชาร์จให้มันยาวหน่อยระยะสัก
เออ
อืม
ร้อยสองร้อยนะ
ที่จริงมันก็หมุนมันน่าจะชาร์จมันชาร์จไม่
อืม
เออมันไม่ได้ชาร์จ
พอหรือไง
พี่เขาขับรถคันนี้ครับ
เข้าไป
เห็นรถพวกนี้มันชาร์จได้
เออ เป็นรถที่ตูน bodyslam เหมามาจากนนทบุรี ส่วน ส่วนรถคันนี้เป็นรถของตูน bodyslam เนี่ยรถเบอร์สามสิบรถโฟล์ก โฟล์กตู้ เล็กก็ เขาจะมีแม่เหล็กหากันพวกนี้ฮะ ไม่รู้สิเมื่อกี้เห็นจอดถ่ายรูป
ที่เห็นมีมีผู้หญิงลงคนเดียว
แอดตามมาด้วยเหรอ แอดคาราบาวตามมาด้วยเหรอ
น่าจะเย็น มันจะเป็นลมเลิม
อืม
แต่ต้องวิ่งเย็นๆไม่ก็เช้าเลย
อืม
วันนั้นเราวิ่งอยู่
ครับ ผมยังได้ถ่ายรูป ผมชอบมาก
เนี่ยเขาไปล่าสัตว์ด้วยกันบ่อยนะ
อืม สมัยก่อนนี้ไปที่บางสะพานเออบางสะพานนี่แหละคลองลอยอ่ะ ผมมาเขาจะต้องไปที่ร้านผม
อืม
เขา แล้วยังมีช่วงชีวิตอีกตอนหนึ่งที่มาเลี้ยงไก่ที่หนองหอยอ่ะ เจอกันบ่อย
มาคนเดียว
อืม
มาลูกสาว
อืม
วิ่งที่ค่ายเท่านั้น
เข้าไปวิ่งในค่ายเหรอ
วิ่งออกมาจากค่าย
โอ้
แฟนเขามือกลองมือกลองวงตูม
อ๋อ เขาแยกแยกกันแยกกันหาเงิน เออ ฉลาดอะ ตอนแรกอะเงินมันมาไม่แรงหรอกพี่ แต่ตอนหลังๆพอคนรู้แล้วเนี่ยนะมันจะมาแบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยมันจะมาแบบโอ้โหแบบทุกทางเลยทั้งทางธนาคาร มันสิบล้านหลังเนี่ยคอยดูนะมันจะมาไวมากเลยอะ แต่ไอ้ไอ้ไอ้สองล้านแรกอะโอ้โหกว่าจะมาได้เฮ้ยมึงจะเอาไงวะเนี่ยมึงจะทำจริงไม่จริงวะเนี่ยนะ แต่คอยดูเหอะสี่สิบล้านเอาไว้ข้างหลังเถอะพี่ นะ งานเนี้ยสำเร็จแน่นอนแล้วตอนนี้กว่า กว่ายี่สิบล้านแล้วนี่
ยอดเดี๋ยวเราไปวิ่งบ้างยอดระวังไหม
ช่วงเนี้ย โอ้ยต้องนี่นี่ผมผมผมไม่นี่ผมพูดไปในผมพูดไปในสื่อบอกว่าให้พี่เบิร์ดธงชัยอ่ะไม่ต้องวิ่งอ่ะเดินจากเชียงใหม่มากรุงเทพ <laughs> เดินสักห้าสิบวัน เออได้ตังค์เผื่อๆจะได้มากกว่าตูนอีกแล้วจะสร้างอะไรก็ว่ากันไป
พวกแฟนคลับมาเยอะนะ
ใช่อะดิถ้าพี่เบิร์ดเดินนะโอ้โหไม่ต้องอ่ะ เออก็ไม่ต้องวิ่งเดิน
เดินก็ขาตายแล้วเชียงใหม่
<laughs>
พี่เบิร์ดก็เนี่ยผมไปถ่ายไอ้ไร่กาแฟ เชียงดาวที่ อ่าลาวอ่ะ
อืม
เนี่ยเอากันเนี่ยไป
โอ้
สิบวันอ่ะพี่เบิร์ดน่ะบอกโอ้ยไม่ไหวแดดร้อนพี่เบิร์ด
โอ้ เออ
หลบแดดอย่างเดียวเลย
เออ อืม นี่ก็วง bodyslam นะคนเนี้ยชื่ออะไรไม่รู้ อ๋อ เดี๋ยวไปถาม ถามเจ๊ว่ารถคันนี้กี่ล้านสิบกว่าล้านแน่ๆเลย ภรรยาผมนี่เขาจะรู้หมดเลยว่ารถราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไอ้ รถอะไรที่มีรูปเสือจากัว มาที่มาที่ตรงนั้น อ่ะพี่ป๊อก สู้ต่อไป <laughs> เดี๋ยวเจอกันบางสะพานพี่เดี๋ยวผมตามไปบางสะพาน
ภารกิจนี้ไม่มีพี่เขาไม่ได้
เออสุดยอด
เนี่ยคนสำคัญ
ขับรถคันใหญ่เลย
ถูกต้อง
ที่ที่แกพูดบอกวันกลับแกไม่รอใครแกบอกแกไป
เออ
ไปเลย
เออ
ถ้าไม่มีพี่เขาไม่ได้นะ
เออใช่ อืม ลงเอาแค่นี้นะครับ ให้ดูรถหรู รถหรูซึ่งเป็นรถของมือกลอง bodyslam ขนาดมือกลองยังขับรถคันนึงเป็นสิบล้าน คิดคิดดูว่า เออ ตัวของ หัวหน้าวงจะขนาดไหนครับ กดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์ครับ เดินคุยลุยไทยโดยลุงใหญ่ใจดีครับ เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปรานบุรี อย่าลืมตั้งโทรศัพท์ขึ้นแล้วกดติดตามให้ลุงใหญ่ด้วยครับ กดตัวแดงๆ ตัวแดงๆ แล้วก็เลื่อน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 ขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป คุยกับลุงใหญ่ได้ทุกเรื่องครับ ขอบคุณมากครับ